สวัสดีนะคะพี่ขานะคะสำหรับวิดีโอนี้เลยนะคะหลายๆท่านที่ถามว่าเอ๊นะคะเราได้รับองค์พระพิฆเนศไปแล้วนะคะเป็นปางมหาเศรษฐีวิธีการบูชาเป็นอย่างไรก่อนอื่นเลยนะคะจะต้องเรียนแจ้งว่าทุกคนค่ะทุกคนจะได้รับแบบนี้นะคะทุกคนจะได้รับองค์พระพิฆเนศแล้วก็เป็นกำไรแถมแบบนี้โอเคไหมนะคะนี่คือสิ่งที่ลูกค้าได้ทุกคนนะคะได้แบบนี้เลยทีนี้คุณขาแกะถุงพลาสติกออกนะเราจะไล่ตั้งแต่การที่แกะถุงเลยลูกค้าขานะคะใครจะหาขันโตกเหมือนที่หนูถือหรือใครจะวางบูชาเลยก็ได้ตามที่เราสะดวกโอเคนะแล้วทีนี้เราทำอย่างไรคะแกะออกจากถุงพลาสติก แกะเนาะนะคะ เนี่ยเลย นะคะทีนี้เราหาตำแหน่งนะคะหาตำแหน่งหาที่ว่างวางองค์พระพิฆเนศนี้นะคะจะวางตรงไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นหิ้งพระตู้โชว์เตียง คือเรียกว่าอะไรบนชั้นอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะองค์พระพิฆเนศนี้ผ่านการทำพิธีมาแล้วลูกค้าขาไม่ต้องจุดธูปลูกค้าขาไม่ต้องทำพิธีอัญเชิญไม่ต้องทำรายการใดๆทั้งสิ้นลูกค้าแกะออกจากถุงพลาสติกทำเหมือนหนูนะหาที่ตั้งให้เหมาะสมหาที่วางให้เหมาะสมค่ะลูกค้าขาเสร็จแล้วนะคะลูกค้าขานะคะแล้วนะใครจะหาขันโตกแบบนี้ก็ได้เราก็หาตำแหน่งที่วางแล้วก็ไปวางแล้วเราก็โอมสีคเนสายะนมหาโอมสีคเนสายะนมหาโอมสีคเนสายะนมหาความสำเร็จนะคะจงเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าและครอบครัวพระพิฆเนศปางมหาเศรษฐี จงประทานพรให้กับลูกจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองจงเกิดขึ้นกับลูกสาธุสาธุสาธุส่วนกำไร ลูกค้าจะวางบูชาแบบนี้หรือลูกค้าจะสวมแขนก็ได้ค่ะตามที่ลูกค้าสะดวกแล้วตามที่ลูกค้าสบายใจองค์พระพิฆเนศนั้นเราสามารถถวายขนม น้ำแดง น้ำมะพร้าวกล้วยน้ำ คืออ้อยอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะเราสามารถถวายได้แล้วก็รวมถึงข้าวสารสีซึ่งใครเลยที่คุณเองอยากถวายทางเพจนะคะมีให้คุณบูชานะคะข้าวสารสีก็มีชุดไหว้จำลองก็มีเพราะฉะนั้นใครเลยที่คุณเองนะคะสนใจก็สามารถสั่งได้ส่วนใครจะถวายด้วยน้ำเปล่าหรือ ด้วยผลไม้สดอะไรอย่างนี้ตามที่เราสะดวกได้เลยโอมศรีคเนสายนมหาวิธีการบูชาง่ายมากขอพรนั้นจงสำเร็จกับทุกๆคนแล้วจงสำเร็จกับทุกๆท่านอย่าเจ็บอย่าจนความมั่งมีสีสุขจงเกิดขึ้นอย่างทวีคูณนะคะพี่ๆขาใครได้รับไปแล้วบูชาง่ายมากค่ะ บูชาตามนี้เลยนะคะทำตามนี้เลย 1ไม่ถวายเนื้อให้กับท่าน 2ผลไม้อะไรก็ได้ 3เป็นนมก็ได้เป็นน้ำเปล่าก็ได้เป็นข้าวสารสีก็ได้เป็นชุดไหว้จำลองก็ได้ค่ะนะคะโอเคนะ